สวัสดีตอนเช้าที่ได้อังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาเริ่มกันเลยจ้ะ อันนี้ก็คือสาบ เอวกางเกงที่เป็นชิ้นหน้านะคะ เราจะเย็บแค่ฝั่งเดียวนะคะ ทบสองครึ่งแล้วก็เย็บครึ่งหนึ่งแบบนี้นะแม่นะ แล้วเราก็ไปรีดนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยเป้าชิ้นหลัง คือดาใช้จักรโค้งกันลุ่ยมาแล้วนะแม่นะ มันก็เลยจะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ มาต่อด้วยเป้าชิ้นหน้าค่ะดาก็ใช้จักรโค้งกันลุ่ยมาเรียบร้อย คือไม่อยากจะ ขยับเขยื้อนตัวไง อยากจะอยู่หน้าจอโทรศัพท์ให้มันจบไงแก <laughs> โอเค ต่อด้วยเป้าค่ะ ถ้าเป้าใครแบบว่าโค้งไม่เก่งนะแนะนำให้ ใช้บล็อกนะ ทำบล็อกขึ้นมาแล้วก็มาวาดลงเนาะ แล้วก็เย็บได้เลย เสร็จเป้าหน้า ต่อด้วยกระเป๋าค่ะ วีโอนี้ดาไม่ speed เลยนะคะ ใช้แบบเต็มๆเลย เอาช้านิดนึงให้เข้าใจเข้าไปแบบ ถึงลึกถึงกึ๋นอะไรประมาณนั้น ต่อค่ะ กระเป๋าด้านข้างมาค่ะ ทีนี้มาต่อด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ดูตามมือดาเป็นหลักนะจ๊ะ ดาจับกระเป๋าเท่ากันก่อนเนาะ ให้ชิ้นบนกับชิ้นล่างเท่ากัน แล้วทีนี้เราจะมาเก็บก้นกระเป๋านะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บด้วยตรงหัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะมาต่อด้วยกระเป๋าด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะไปต่อค่ะ ก็เป็นการเสร็จนะแม่นะวีโอนี้ยังสิ <laughs> เก็บตรงหัวก่อนค่ะ ทีนี้มาเก็บด้านข้างนะคะ กับเก็บก้นกระเป๋า เสร็จเรียบร้อยนะคะยัง กางเกงตัวนี้ดาใช้เวลา 10 นาทีในการเย็บนะ เร็วมาก ไม่รู้จะเร็วไปไหน ทีนี้ตัวสาบที่เราเริ่มทำชิ้นแรกใช่ไหมเนี่ยมาวางลงตรงนี้ ตัวนี้เราจะวางตรงเป้านะคะ วางขึ้นมาก่อน วางเป็นร่องนำทางไว้ก่อน เสร็จตรงเป้าเนาะ เป้าเส้นแรกเนาะ ทีนี้เอาอีกเส้นหนึ่งมาวางให้อยู่ระหว่างขอบกางเกง ขอบชิ้นกลางเป้ากางเกงนะคะ แล้วตัวนี้วางปิดทับได้เลย แล้วก็เย็บเป็นเส้นตรงจบนะแม่นะ อะไรที่เหลือช่างมันค่ะ เสร็จเรียบร้อย ต่อค่ะแม่ อ๋อติดป้ายโลโก้นิดนึง อันนี้เป็นงานลูกค้าสั่งตัดไง ดาก็จะติดป้ายโลโก้โชว์ไปด้วย ถ้าไม่จะเป็นงานสั่งตัดก็จะไม่มีโลโก้นะ ถ้างานขึ้นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มีโลโก้ก็แปลว่าเป็นงานสั่งตัดนะทุกคน ถ้าใครมีโลโก้ก็ใส่เข้าไปด้วยค่ะ ให้ห่างจากขอบเอวขึ้นมาเซนครึ่งนะแม่นะ ถ้าใครมีโลโก้นะ ให้ห่างจากขอบเอวขึ้นมาเซนครึ่งค่ะ ต่อด้วยการประกบด้านข้างเลยค่ะ ประกบขึ้นไป ทีนี้สำคัญแม่ดูมือดาให้ดี ดาดันผ้าลงไปใช่ไหมปิดขอบใช่ไหมดันขอบลงข้างล่าง อีกฝั่งนึงทำเหมือนกันค่ะ จับให้มันเท่ากันก่อนไล่มันเท่ากันเอาขอบวางลงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ยางด้วยเนาะ ใส่ยางไปพร้อมกันเลยก็ได้นะดาลืม อันนี้เดี๋ยวดาจะมาใส่ยางทีหลังนะคะ หายางมาเย็บประกบหน่อยแม่ยางเหรอ หามาเป้าต่องั้นน่ะ เป้าก่อนแล้วค่อยไปใส่ยางใช่ไหมแม่ดาจ้า เสร็จเป้าทีนี้เราจะไปต่อด้วยอะไรแกนะยางมาแล้ว ยางใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาต่ออีกฝั่งหนึ่งค่ะ แนะนำให้ยางอยู่บนขอบสุดขอบเลยนะแม่ สุดขอบกางเกงนะคะ ไม่วางระหว่างกลางหรือวางตรงไหน ให้อยู่สุดขอบเข้าไว้ เราไม่ต้องการจะเย็บทับยางเนาะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยอะไรแก ปลายขาหรือซับ ปลายขาค่ะ แบะตะเข็บออกมาเป็นระหว่างกลางแล้วก็ทบ 2 ทบนะแม่เนาะ เราจะพับเย็บอยู่ประมาณ2เซนนะคะ งานตัวนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ค่อยๆทำไปแม่วันนี้ เพราะว่างานตัวนี้มันแบบแป๊บเดียวเอง มันไม่ได้ยากเลยอะขนาด VO ไดยังไม่ speed เลยนะ ตัวนี้ไม่ speed อันนี้คือแบบ เวลาจริงนะจ๊ะ เวลาจริงที่เย็บนะจ๊ะ มาอีกฝั่งนึงเหมือนกันค่ะ ดาทบ2เซน ทบ2รอบทุกคน ใช่ ตะเข็บพยายามปัดตะเข็บให้ไปด้านหลังนะแม่เวลาเราเย็บอะดันตะเข็บชิ้นด้านข้างเนี่ยไปด้านหลังนะคะ งานมันจะได้ดูดี อะไรที่เหลือเราก็ยัดเข้าไปข้างในขากางเกง ใช่ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วย ไอ้ใส่ซับตรงเอวเนาะ มันไม่ได้ซับซ้อนนะแม่นะ ดาแนะนำให้ดูแบบตาห้ามกระพริบเลยนะ เพราะว่ามันสำคัญ มันไม่ได้ซับซ้อนค่ะ แต่มันอยู่ที่การวางผ้าเนาะ เก็บรายละเอียดนิดนึง ทีนี้เราจะกลับมันออกมา เราจะเอาซับมาใส่ ตัวซับนะคะ ดาแนะนำให้เย็บเหมือนตัวชิ้นนอกนี่เนาะ เย็บด้านข้าง เย็บตรงเป้ามานะคะ อันนี้คือดาเย็บมาเรียบร้อย ดาไม่ได้ทำให้ดูนะ ตัวนี้สำคัญแม่ เห็นไหมว่าดาหงายผ้าชิ้นถูก วางทับใส่ผ้าชิ้นผิด แล้วก็วางลงไป เย็บริมที่สุดเท่าที่จะริมได้มันจะติดตะเข็บด้านข้างไม่เป็นไรค่ะเอาเท่าที่เราทำได้แค่นั้นเองให้ใกล้ที่สุดใกล้กับขอบกางเกงที่สุด แล้วทีนี้เราก็เอาซับเนี่ยซับฝั่งถูกหงายขึ้น แล้วก็เอากางเกงขอบเอวเนี้ยคว่ำลงไปแล้วก็เย็บประกบตรงเอวนะคะ ไปลองทำดูเนาะ ครั้งแรกอาจจะผิดแล้วก็พยายามจำให้ได้ว่าตัวเอง วางฝั่งไหนลงไปมันก็ออกมาประมาณนี้นะแม่นะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วย ซับด้านหลัง ดึงทุกอย่างเข้าไปข้างในไม่ซับซ้อนค่ะวิธีการใส่ซับดาคิดมาแล้ววิธีนี้ง่ายสุดแม่ เพราะว่าวิธีทำขอบเอวของดามันไม่ได้ทำแบบเป็นชิ้นเดียวจบการใส่ซับก็เลยต้องมาทำแบบนี้แต่ถ้าเราเย็บเป็นขอบเอวเป็นยางยืดทั้งตัวมันจะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้สำคัญค่ะ จับระหว่างกลางแล้วขีบไว้ก่อน พับขอบตัวนี้ลงมา ประมาณ2 เซนครึ่งนะคะขอบตัวนี้คือเราทำ pattern เหลือไว้ให้แล้วใช่ไหม ถ้าใครทำ pattern ใครขึ้น pattern ตัวนี้จำได้ใช่ไหมว่าเราเผื่อขอบตัวนี้ไว้2 เซนครึ่งอ่ะ1 นิ้วใช่ใช่ เพื่อมาพับเย็บตัวนี้โดยเฉพาะเนาะ ก็พับไอ้ตัวนั้นเข้าไปให้แน่ใจว่าวางปิดกับผ้าที่เราเหลือไว้เนาะ แล้วก็ให้แน่ใจว่าตีนผีเย็บอยู่ริมยางพอดี นั่งผ้าใกล้กับเสียงนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอก เพลินดีแก แกก็ฟังเสียงนาฬิกาฉันไปด้วย อีก ทีนี้เราจะดึงเป็นมือดึงให้มือตึงเลยนะแม่แล้วก็จับซับให้ตึงมือ พับทุกอย่างเข้าไปข้างในตีนผีให้แน่ใจอยู่ริมยางไว้ แล้วก็เย็บเป็นเส้นตรงก็จบนะจ๊ะวีโอนี้ เห็นไหมมันไม่ยากเลยการใส่ซับง่ายมากดาคิดมาแล้ว วิธีนี้ง่ายสุดแม่แกลองไปทำดูถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์แม่นะดาจะเข้ามาตอบ เสร็จเรียบร้อยค่ะวิธีใส่ซับตัวนี้จบนะแม่นะเดี๋ยวเราก็จะไปติดกระดุมด้านหน้าขอไม่ทำให้ดูนะคะกระดุมให้แม่ไปทำเอาเองเนาะเพราะมันง่ายแค่สอยกระดุมใส่เฉยๆ อันนี้ก็คือชิ้นหลังเนาะในงานสี